อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ ยี่สิบหก สองพันยี่สิบหก นะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกันที่ช่องเรื่องเล่าเช้านี้อีกแล้วนะครับผม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เราจะอยู่ใน อี พี นี้นะครับ เมื่อคืนนี้มีการคิกออฟในวันที่สองของนัดสุดสัปดาห์นะครับ ยังไม่จบนะครับ ยังยังเหลืออีกหนึ่งนัดก็คือคืนนี้นะครับ ดึกดึกตีสามขึ้นต่อวันอังคารนะครับ จะมีอีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นคู่สุดท้ายของนัดที่ ยี่สิบสาม เรามาว่ากันเมื่อคืนนี้ก่อนแหมสุดมันเลยครับ เป็นไปตามที่แอดมินเดาหมดเลย ว่าอย่างนั้นนะนะ คู่แรกเนี่ยไม่ได้เดานะครับคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์บพาร์คนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ ผลปรากฏว่า สิงโตน้ำเงินครามหรือ เดอะบลูนะครับ เก็บสามแต้มออกจากถิ่นเซลเฮิร์บพาร์คไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งแอดมินไม่แน่ใจนะว่า เคฮีนี่ย้ายไปที่เรือใบสีฟ้าหรือยังนะครับตามข่าวนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยคริสตัลพาเลซโดนกระชวกสามแต้มออกไปจากถิ่นตัวเองนะครับให้เชลซีไปสามแต้มส่งผลให้ เดอะบลูนะครับสิงโตน้ำเงินครามนะครับ ขึ้นไปรั้งอันดับที่ห้าของตารางเรียบร้อยแล้ว top five บ้างครับ top five นะครับแข่ง ยี่สิบสาม ชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ หก มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ทีมลิเวอร์พูลลงมาอยู่อันดับที่หกนะครับตามฟอร์มเลยครับไม่ว่ากันนะครับก็ลิเวอร์พูลก็ ก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละเมื่อ สิบ ปีที่แล้วจนถึงเมื่อ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับให้ไป tune up เครื่องใหม่ได้แล้วไป revive นักเตะใหม่แล้วก็แผนการใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจาก ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรละ คว้าทั้งแชมป์ ยู ซี แอล ได้ได้ทุกแชมป์นะครับตบท้ายด้วยพรีเมียร์ลีกนะครับ เริ่มต้นฤดูกาลนี้ให้ไป revive ใหม่ว่าจะเอายังไงในฤดูกาลหน้านะครับเผลอๆไม่ได้ไป ยู ซี แอล นะครับถ้าฟอร์มนี้นะครับ ก็มีล่ำๆลอนๆว่าเออคุยเบื้องต้นกับซาบี้อลองโซนะครับคุณชายคุณชายนะครับ เออก็สมัยนั้นนัดที่ตึงตาตึงใจก็นั้นนั่นแหละฮะคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ยิงจุดโทษครับแอดมินก็นั่งตอนนั้นสมัยน่าจะเพิ่งจบมหาลัยมั้ง ยิงตู้แหมแหมติดเซฟ ติดเซฟของดีด้าอะไรเงี้ยโอ้โห วิ่งเข้าไปซ้ำ ตีเสมอเป็น สามสาม ลิเวอร์พูลทำได้เออก็กลับมาเสมอ สามสาม หลังจากนั้นก็งงหัวไม่ขึ้นให้อินเตอร์มิลานในโอเอซีมิลานขออภัย ให้ เอ ซี มิลานนะครับอืม ปีศาจแดงดำ กดอยู่ จนกระทั่งหมดเวลาแล้วต่อเวลาก็กดอีกครับ <laughs> ผมปรากฏว่าในในนัดนั้นในนัดชิง ในนัดชิงชนะเลิศในในปี สองพันห้านะ ลิเวอร์พูลชนะ เอ ซี มิลานปีศาจแดงดำได้แค่หกนาที นะครับนอกนั้นนะ โดนพับสนามรวดๆเลยนะครับแต่สุดท้ายยิงจุดโทษชนะคว้าแชมป์ไปเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์ไปอะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> หนึ่งในตาตึงในแมตช์นั้นเอ๊ะเราไปแมตช์นั้นได้ไงอ่ะไปคู่ที่สองครับ ไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับนิวคาสเซิลนะครับพบกับแอสตันวิลล่านะครับผลปรากฏว่าเนี่ยตรงตามที่แอดมินเดา เชียร์ให้แอสตันวิลล่าเก็บสามแต้มให้ไปกดดันอาร์เซนอลปืนใหญ่นะครับทำได้จริงๆครับเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้สองประตูต่อศูนย์คว้าสามแต้มจากถิ่น เซนต์เจมส์ปาร์คออกมาได้ นะครับทำให้แอสตันวิลล่าเนี่ย แต้มเพิ่มขึ้นไปสี่สิบหกแต้มแต่อันดับเท่าเดิมนะอันดับที่ ยี่สิบสาม ทั้งสองทีมนะครับแมนซิตี้และก็แอสตันวิลล่านี่ไล่อาร์เซนอลอยู่เพียงสี่แต้มนะครับเริ่มเริ่มคุ้นๆแล้วใช่ไหมฮะ <laughs> เริ่มคุ้นๆแล้วอาร์เซนอลอาร์เตต้าเริ่มคุ้นๆแล้วว่าเอ๊ยยังไงวะเนี่ย ยืนข้างๆถ้วยอย่างเงี้ยยืนข้างๆถ้วยแล้วครับยืนข้างๆถ้วยแล้วก็ คล้ายๆกับว่ายืนข้างๆถ้วยมือ มือไขว้หลังอะไรประมาณนี้มองมองมองเฝ้าถ้วยเฝ้าถ้วยเริ่มคุ้นๆแล้ว แต่ยังยังยังเหลืออีกเยอะยังเหลืออีกเยอะอย่างน้อยๆเนี่ย อ่าสามสิบแปดนัดก็เหลืออีกสิบห้านัดนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมีสี่สิบหกแต้มนะครับสำหรับแอสตันวิลล่านะครับแข่งยี่สิบสาม ชนะสิบสี่เสมอสี่แพ้ห้านะครับสี่สิบหกแต้มเท่ากับแมนซีนะครับ บวกลบคูณหารก็สี่คะแนนนะครับห่างจากอาร์เซนอลนะครับอืม ตอนนี้ก็ถือว่าอาร์เซนอลเนี่ยโมเมนตัมไม่มานะครับโมเมนตัมยังไม่มานะส่วนนิวคาสเซิลนะครับหลังจากแพ้นัดนี้ ก็อยู่ที่เก้าครับอันดับเดิมนะครับแข่งยี่สิบสาม ชนะเก้าเสมอหกแพ้แปดนะครับมีสามสิบสามคะแนนนะครับของเอ็ดดี้ฮาวนะครับ เมื่อคืนนั่งดูอยู่ นิวคาสเซิลไม่มานะครับเกมไม่มานะครับก็พยายามบุกพยายามครองเกมนะครับแต่ว่า ลูกฉาบฉวย แล้วก็ลูกแม่นยำจะมาทาง แอสตันวิลล่านะครับ จะมาทางแอสตันวิลล่าแล้วก็เด็ดขาดมากกว่าดูยิงลูกแรกนะครับไปดูนะครับยิงลูกแรกเนี่ยส่งเข้าประกวดใน ประตูยอดเยี่ยมในเดือนนี้ได้เลยนะครับ ไปคู่ต่อไปนะครับ ไปที่ Gtech Community Stadium นะครับเจ้าผึ้งน้อยนะครับเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับ การมาเยือนของ Nottingham Forest ที่หนีตายนะครับ ชอนไดทำได้นะครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อศูนย์ คว้าสามแต้มออกจากถิ่น Gtech Community Stadium ได้แบบ แบบเยือกเย็นนะชนะ สองศูนย์ เนี่ยเยือกเย็นครับทำให้ Nottingham Forest เนี่ย วิ่งห่างจากโซนตกชั้นมาห้าแต้มนะครับวิ่งห่างจากเวสต์แฮมโอเวสต์แฮมต้องทำงานหนักมากเลยนะครับก็ถึงแม้ว่าชนะสองนัดก็ยัง ก็ยังไม่มานะครับอันดับยังไม่มาเหมือนกันนะยัง ยังอยู่ในโซนตกชั้นเหมือนเดิมนะครับสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ลงฟาดแข้งไปทั้งหมดยี่สิบสามนัดชนะและเจ็ด แพ้สี่เอ้ยแพ้สิบสองเสมอสี่มีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะครับอย่างน้อยก็ไม่ได้อยู่ในโซนตกชั้นนะครับห้าแต้มนะครับห่างจากเวสต์แฮม จากโซนตกชั้น ก็ยังพอหายใจหายคอได้คล่องนิดนึงนะครับ ส่วนเจ้าบ้านนะครับเบรนท์ฟอร์ดหล่นลงมาแล้วครับ ลุ้นให้ขึ้นไปอยู่ top five นานๆก็หล่นลงมาอยู่อันดับที่แปดแล้วครับหลังจากแพ้สองนัดติดนะครับมีสามสิบสามแต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดยี่สิบสามนัด ชนะสิบเสมอสามแพ้สิบนะครับอืม สิบนัดนะหนึ่งในนัดหนึ่งในสิบนัดนะเอาชนะลิเวอร์พูลได้นะครับ เอาดิฮะเออ เป็นอะไรที่ ดูไม่จืดเลยครับสำหรับลิเวอร์พูลเดี๋ยวก็หล่นครับลิเวอร์พูลเดี๋ยวก็หล่นลงมาอีกในแมตช์หน้านะครับ วันพฤหัสเนี่ย ต้อง ต้อนรับการมาเยือนของคาราบักนะครับ ในแมตช์ ยู ซี แอล นัดสุดท้ายแต่ยังไงก็ได้เข้ารอบอย่างน้อยก็อยู่ในโซนเพย์ออฟนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่สี่ของตารางนะครับ หนึ่งถึงแปด ที่จะเข้ารอบสิบหกทีม แต่หากจะพลัดจะผลูแพ้คาราบักคาบ้านเนี่ยก็จะหล่นไปอยู่ในโซนเพย์ออฟชัวร์ๆเลยว่าอย่างนั้นนะครับผม ถึงแม้ว่าแต้มอยู่อันดับที่สี่สิบสามแต้มก็ตามเหอะ แต่อย่าลืมนะครับว่าอันดับที่เก้าสิบเนี่ยมันก็สิบเอ็ดแต้มสิบแต้มอะไรก็ไล่ฟัดกันอยู่อะไรประมาณนี้นะครับยังไงวันพฤหัสเจอกัน มาคู่เอกของรายการนะครับคู่สุดท้ายนะครับ จ่าฝูงนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเปิดอิมิเรตสเตเดียมโดนปีศาจแดงนะครับ กระชวกไปสามประตูต่อสองโอ้เก่งจริงครับปีศาจแดงนะครับไมเคิลคาริกนี่นี่มันต้องเลือดปีศาจแดงจริงๆนะครับ อย่างน้อยๆนะปีศาจแดงเขาจะทำ หลังเนี่ย หลังเน้นๆหน่อยนะครับเน้นๆหน่อยนะครับธรรมชาติของของไมเคิลคาริกเขาจะไม่ปล่อยในลักษณะแบบว่าโดนกระชวกเหมือนอโมริมนะครับ แต่ก็เสียไปสองประตูไม่เป็นไรครับอ พอพอเข้าใจได้นะครับแต่ว่าก็ชนะสามประตูต่อสองทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วิ่งขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สี่ ทีมลิเวอร์พูลลงไปนะครับ อยู่เป็นอันดับหกนะครับอ่าก็บวกกับเชลซีชนะอีก ก็ลงไปอันดับหกนะครับอืมก็ทำให้ปีศาจแดงวิ่งขึ้นมาอยู่ top four แทนนะครับโอ้นี่คือสิ่งที่แฟนบอลรอคอยสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงนะครับแข่งยี่สิบสามชนะสิบเสมอแปด แพ้แค่ห้านะครับมีอยู่สามสิบแปดคะแนนนะครับ ยังไม่เพียงพอที่จะขึ้น top three นะครับแต่ว่าทรงสวยแล้ว ห้านัดเนี่ย รักษาฟอร์มมาได้แล้วก็คือไมเคิลคาริกเนี่ย เก็บหกแต้มเต็มนะฮะ สามนัดแรกของห้านัดเนี่ยไม่นับนะครับนั่นมันเป็นผลงานของอาโมริมแต่ว่าในภาพรวมเขานับอยู่แล้วแหละ ก็ทำให้ ปีศาจแดงขึ้นมาอยู่ top four แล้วครับ ด้วยสถิติการแข่งขันทั้งหมดแข่งยี่สิบสามชนะสิบเสมอแปดแพ้ห้านะครับมีอยู่สามสิบแปดคะแนนนะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับนะอย่างที่กล่าวไว้อ่าเริ่มแล้วอาร์เตต้าเอ่ย อาร์เตต้าหรือนักเตะต่างๆเอ่ย ยืนข้างๆถ้วยแล้วยืนข้างๆถ้วยนะครับยืนข้างๆถ้วยแล้วก็มองถ้วย ใครอย่าเข้ามาใกล้นะเว้ยอะไรมาเนี่ย เราดูผลสุดท้ายจะเป็นเช่นไรนะครับจะยืนเฝ้าถ้วยเฉยๆหรือเปล่านะครับมีห้าสิบคะแนนนะครับสำหรับอาร์เซนอลหลังจากเก็บไม่ได้เก็บสามแต้มไม่ได้มาสามนัดติดแล้วอืมเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจนะครับ ก็ ทั้งกาเบียนแล้วก็ นักเตะเจ็บหลายๆคนก็กลับมาแล้วนะครับก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นเช่นไรหรือหรือว่าจะไปเอา ยู ซี แอล ไม่แน่ใจแข่งยี่สิบสามชนะสิบห้าเสมอห้า แพ้สามนะครับมีอยู่ห้าสิบแต้มนะครับซาลิบานะครับนึกชื่อไม่ออกนะซาลิบากับกาเบียนก็ก็มาแล้วนี่นะเออ ยิ่งมาก็น่าจะได้สามแต้มแต่ว่าก็ได้แค่ แค่นี้ <laughs> ก็คือไปเอา ยู ซี แอล หรือแอดมินไม่แน่ใจนะเพราะว่า ในสถิติในสามนัดล่าสุดเนี่ย เก็บได้แค่สองแต้มนะครับจากเก้าแต้มนะครับอืมดูทรงแล้ว นัดหน้าหรือหรือว่าจะว่านัดหน้าก็ว่ากันไปนะครับ ก็เพราะว่า ยู ซี แอล ดิอาร์เซนอลอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งหกชนะหกนะครับมีสิบแปดแต้มเข้ารอบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ กับบาเยิร์นมิวนิกนะเข้ารอบไปแน่นอนแล้วอืมก็มาทุ่มกับ พรีเมียร์ลีก ด้วยจะไม่ดีกว่าหรืออ่ะเป็นไปตามนั้นนะครับส่วนแมนยูโอ้โหทรงสวยแล้วครับแมนเชสเตอร์ทรงสวยแล้วไมเคิลคาริกเข้ามาทำโอ้ไม่ต้องชั่วคราวแล้วไมเคิลคาริกน่าจะให้เขาคุมยาวๆไปเลยนะครับ ให้เขาคุมยาวๆไปเลยนะครับอืมอ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ยี่สิบสามเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีในนัดสุดสัปดาห์นะครับ ในอาทิตย์หน้าแต่ว่าคั่นกลางด้วยโปรแกรมของ ยู ซี แอล ก่อนนะครับเดี๋ยวก็เราเอาโปรแกรมเราเข้ามาลงลงไว้ให้ ในวันพรุ่งนี้รอวันพรุ่งนี้ก่อนรอรอคู่ไอเนี่ยคู่เอเวอร์ตันกับลีดก่อน ที่ฮิลดิกินสันนะครับวันวันพรุ่งนี้ ลีดนี่ก็หนีตายว่างั้นเถอะหนีหนีตกโซนตกชั้นอยู่เอเวอร์ตันเนี่ยก็ทำลำดับขึ้นถ้าหากชนะขึ้นก็ถีบเบรนท์ฟอร์ดลงหรือเปล่าไหนดูแต้มได้เสียต้องดูลูกได้เสียนะครับ ติดลบหนึ่งอยู่ถ้าเทียบกับเบรนท์ฟอร์ดณขณะนี้เนี่ย บวกสามบวกสามนิวคาสเซิลก็บวกสามอะไรประมาณนี้แต่ว่า ถ้าทำได้ถ้าชนะลีดสักสี่สี่สามห้าศูนย์เนี่ยเออก็จะถีบเบรนท์ฟอร์ดกับนิวคาสเซิลลงนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ ถ้าชนะเอเวอร์ตันต้องเป็นสามสิบสี่แต้ม ก็นู่นนะครับถึงฟูลแลมเลยครับถึงฟูลแลมเลยอยู่อันขึ้นอันดับเจ็ดเลยครับหากชนะสักอะไรสักหนึ่งศูนย์ก็ขึ้นขึ้นแล้วฮะหนึ่งศูนย์หรือสองศูนย์ขึ้นอันดับขึ้นอันดับเจ็ดทันทีสำหรับเอเวอร์ตันนะครับส่วนลีดก็หนีตายครับเพราะว่า อยู่โซนสีส้มนะครับมียี่สิบห้าแต้มเท่ากันกับ Nottingham Forest นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ